สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็มาอัปเดตประเด็นข่าวสารของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับก็เป็นในเรื่องของข่าวสารกอสซิปนะฮะการย้ายทีมนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้เนี่ยมีข่าวสารกันว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ อ่ามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนครับเป็นกระแสข่าวของอเล็กซิสซานเชสนะครับณเวลานี้ก็รู้สึกมีข่าวลือออกมานะครับว่าสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับ มีข่าวออกมาว่าอย่างไรกันบ้างครับโดยหลักๆเนี่ยนะฮะเขารายงานกันออกมาเป็นหัวข้อข่าวนะครับจากสื่ออังกฤษเล่นข่าวมาว่า Manchester United เนี่ยเตรียมที่จะหาทางปล่อยอเล็กซิสซานเชสตัวรุกตัวเก่งออกจากทีมนะครับแล้วก็เพื่อที่จะลดภาระนะฮะในเรื่องของการใช้จ่ายนะฮะในของสโมสรครับในเรื่องของ การลดค่าเหนื่อยค่าเหนื่อยของสโมสรนั่นแหละนะครับพูดกันแบบง่ายๆกันก็ประมาณนั้นนะครับซึ่งซานเชสเองเนี่ยนะครับณปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็แบกค่าเหนื่อยอยู่ที่ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับด้วยวัย สามสิบ ปีนะฮะนับตั้งแต่ย้ายมาจากอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้เนี่ยโดยเฉพาะในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ยิงไปทั้งหมดสองประตูนะครับรวมกันทุกรายการแถมยังมีในเรื่องของอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับก็แสดงให้เห็นครับว่าผลงานไม่ดีจริงๆแล้วก็โอกาสก็ไม่ค่อยได้รับด้วยนะครับหลังๆก็เป็นตัวสำรองซะบ่อยครั้ง แล้วอีกทั้งที่ Manchester United เนี่ยต้องการที่จะปล่อยตัวซานเชสเพื่อลดค่าเหนื่อยเนี่ยนะครับเพราะว่า ทางแมนยูเองก็เตรียมที่จะเพิ่มค่าเหนื่อยให้ ดับเบิลยู ที เค อาร์ ไงฮะถ้าเกิดว่า มาจ่าย ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ทั้งซานเชสแล้วก็ ดับเบิลยู ที เค อาร์ เนี่ยมันจะทำให้เพดานค่าเหนื่อยของแมนยูเนี่ยมันล้นได้นะครับแล้วก็อาจจะติดลบได้นะครับแมนยูก็ต้องระวังไว้ก่อนอะไรประมาณนั้นครับแล้วก็อย่างไรก็ตามครับข่าวเขาก็ออกมาเพิ่มเติมนะว่า ถึงแม้ว่าจะมีข่าวแบบนี้ซานเชสเองก็ไม่มีแผนการที่จะย้ายออกจาก Manchester United ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับก็คือช่วงซัมเมอร์นี้นั่นแหละแล้วก็แมนยูเองเนี่ยนะครับก็ต้อง จ่ายกันต่อไปแล้วก็ซานเชสเนี่ยถึงแม้ว่าผลงานจะไม่ดีแต่ก็ขออยู่นะครับถึงแม้ว่า สัญญาเนี่ยจะเหลืออีกหลายปีแมนยูก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับอะไรประมาณนั้นครับแมนยูก็ต้องแบกภาระนะฮะหรือว่าแบกในเรื่องของค่าเหนื่อยที่ต้องจ่ายให้ซานเชส ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ต่อไป นะครับนี่ก็คือเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้นะครับ ก็ต้องหาวิธีการแล้วกันนะครับในเรื่องของ Manchester United นะครับในเรื่องนี้นะฮะ โอเคครับก็สำหรับ ประเด็นแรกนะครับที่เป็นข่าวลือก็มีประมาณนี้แล้วกัน ส่วนประเด็นต่อมานะครับเป็นในเรื่องของข่าว Liverpool นะครับมีข่าวออกมาครับ เขาบอกมาว่า Liverpool เนี่ยให้ความสนใจอินซินเย่นะครับแนวรุกตัวเก่งของทางนาโปลีที่เตรียมที่จะคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพราะว่า Liverpool เองก็เคยมีข่าวกับทางอินซินเย่มาหลายซัมเมอร์แล้วนะครับผลสุดท้ายก็ไม่ย้ายสักทีแต่ว่าเขาบอกว่าซัมเมอร์ที่จะถึงนี้แน่นอนครับน่าจะมีโอกาสย้ายค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะครับตามเนื้อหาข่าวของสื่ออิตาลีที่เป็นส่วนใหญ่เล่นกันออกมาครับว่า เอ่อตอนนี้เนี่ยนะครับแน่นอนว่าทางนาโปลีเนี่ยไม่คิดที่จะขายอินซินเย่ออกจากทีมอยู่แล้วแหละเพราะว่าเป็นนักเตะคนสำคัญ แล้วก็เป็นกัปตันทีมด้วยครับ แล้วอายุก็ยังไม่มากด้วย ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นครับแต่ว่าดูเหมือนว่าอินซินเย่เนี่ยเริ่มที่จะไม่ happy เกี่ยวกับสถานการณ์ของตัวเองแล้วนะครับณปัจจุบันเพราะว่ารู้สึกว่าสโมสรเนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับตั้งแต่คว้าแชมป์โกปาอินเตอเรียมานะครับในฤดูกาล สองพันสิบสาม จนถึง สองพันสิบสี่ เนี่ยก็ถือว่าเอ่อไม่ประสบความสำเร็จอีกเลยนะครับในเรื่องของ เอ่อการคว้าแชมป์อะไรต่างๆนะครับมันเหมือนกับว่าอินซินเย่ต้องการหาความท้าทายอะไรใหม่ๆแล้วก็เตรียมที่จะย้ายอะไรประมาณนั้นครับ ซึ่งอินซินเย่เนี่ยได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำมากมายจากในยุโรปนะครับ ไม่ใช่แค่ Liverpool ทีมเดียวนะยังมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ ปี เอส เช นะครับแล้วก็อีกหลายๆทีมด้วยครับที่ให้ความสนใจซึ่งมีการคาดว่า ค่าตัวของทางอินซินเย่เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยล้านยูโรได้ครับซึ่งดูแล้วจาก list รายชื่อสโมสร แต่ละทีมเนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับในเรื่องของการจ่ายค่าตัวมูลค่าขนาดนี้ด้วยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ เอ่อในส่วนเรื่องต่อมาเนี่ยนะครับ เป็นในเรื่องของทางท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ครับสเปอร์ก็มีข่าวเช่นเดียวกันครับที่เล็งคว้าตัวเฟเดริโกเคียซ่านะครับเขาบอกว่าสเปอร์เนี่ยใส่นักเตะรายนี้เนี่ยไว้เป็น list รายชื่อเบอร์ต้นๆแล้วฮะที่ต้องการคว้าตัวมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับซึ่งรายงานครับเขาบอกว่าปอเชติโน่เนี่ยชอบนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เขาบอกว่ายังไงเนี่ยก็ต้องเสริมเข้ามาร่วมทีมให้ได้นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วค่าตัวเนี่ยนะฮะ อาจจะมีประมาณเจ็ดสิบล้าน ยูโรได้ประมาณนั้นนะครับในเรื่องของค่าตัวนะฮะซึ่งเคียซ่าเองเนี่ยนะครับก็วัยเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นครับอายุยังน้อยด้วยแล้วก็ฝีเท้าจี๊ดจ๊าดเป็นอย่างมากนะครับ ลงเล่น ให้ทีมฟิออมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยครับในซีซั่นนี้แล้วก็ซีซั่นที่มันผ่านมา ลงเล่นไปทั้งหมดยี่สิบเก้าเกมนะครับยิงไปทั้งหมดสิบเอ็ดประตูกับอีกแปดแอสซิสต์ รวมทั้งมีส่วนร่วมกับเกมทีมชาติไปแล้วสิบเอ็ดนัดด้วยกัน แล้วก็เป็นที่สนใจนอกจากสเปอร์แล้วเนี่ยยังเป็นที่สนใจของยูเวนตุสนะฮะเอซีมิลานอินเตอร์มิลานนาโปลีแล้วก็เปแอสเชรวมไปถึง chelsea อีกด้วยนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่เนื้อหอมพอสมควรนะครับแล้วก็ ค่าตัวก็ถือว่าสูงด้วยแต่ว่าก็ รอดูกันแล้วกันนะครับสเปอร์เนี่ยน่าจะมีตังจ่ายอยู่แล้วแหละเพราะว่าแต่ละฤดูกาลแต่ละซัมเมอร์เนี่ยเขาไม่ค่อยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสักเท่าไหร่เพราะงั้นงบประมาณเขาน่าจะมีมากพอสมควรในการซื้อทางเคียซ่านะครับแต่ว่าปัญหาหลักก็คือต้องไปแย่งกับทีมชั้นนำในยุโรปอื่นๆด้วยนะครับประมาณนี้แล้วกัน ส่วนในประเด็นต่อมานะครับเป็นในเรื่องของทางซีดานครับ ซีดานเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงที่จะไปคุมทีมหลายๆทีมนะครับในยุโรปที่ผ่านมาเนี่ยสองทีมที่เด่นชัดเนี่ยก็มีทางยูเวนตุสนะฮะเอ่อมี chelsea นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็เป็นเรอัล มาดริดด้วยครับเพิ่มเป็นสามทีมเลยแล้วกันแต่ว่าตามรายงานที่ออกมานะล่าสุดตอนนี้ครับมีการเล่นข่าวกันออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ จากสื่ออิตาลีเนี่ยเขาบอกว่าทางซีดานเนี่ยได้ไปโผล่ที่ตูรินนะครับซึ่งก็ก่อนหน้านั้นก็มีข่าวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทางสื่อเนี่ยเขาบอกว่าซีดานมาโผล่ที่ตูรินเมื่อช่วงประมาณ สามถึงสี่ วันก่อนนะครับแล้วก็เอ่อเป็นประเด็นกันอยู่พอสมควรครับที่ซีดานได้มีการตกลงเซ็นสัญญาเบื้องต้นกับทางตัวแทนของยูเวนตุสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สื่ออิตาลีเล่นเข้ามาอีกนะครับว่า ทางซีดานเนี่ยเดินทางมาตูรินและก็มีโอกาสได้พูดคุยกับตัวแทนของสโมสรยูเวนตุสถึงเรื่องของการเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับแทนที่ทางแม็กอัลเรกีที่กำลังที่จะอำลาทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้ครับค่อนข้างแน่ชัดนะฮะอันนี้เป็นส่วนของสื่ออิตาลีเล่นมาอย่างเดียวนะครับ ซีดานเนี่ยนะครับ ไม่ได้นัดพบกับพวกระดับบอสใหญ่ๆหรือว่าระดับบอร์ดบริหารใหญ่ๆของทางทางยูเวนตุสนะแต่ว่าเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับตัวแทนเฉยๆนะครับคือยูเวนตุสเขาส่งตัวแทนมาพูดคุยอะนะฮะมามาแอบคุยกันนะฮะซึ่งทางซีดานเองก็นอกจากยูเวนตุสแล้วเนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมบอกอ่ะมีข่าวทั้ง ปี เอส เช ทั้ง chelsea นะครับทั้งเรอัล มาดริดที่จะกลับไปคุมอีกรอบด้วยนะครับซึ่งต้องรอดูกันครับในเรื่องนี้ครับว่าจะมีลงเอยอะไรยังไงแล้วก็ มีความเป็นไปได้ด้วยครับเพราะว่าคริสเตียโนโรนัลโดก็ เอ่อเหมือนกับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับซีดานนะครับเพราะงั้นซีดานก็อยากมาร่วมงานกับโรนัลโดอีกครั้งแล้วก็ยังมีอีกนักเตะอีกหลายๆคนนะครับที่อยากร่วมงานกับทางซีดานอีกด้วยแล้วซีดานก็มีความสัมพันธ์ดีกับเอ่อสโมสรอีกด้วยครับนะมันก็เพิ่มความเป็นไปได้เข้าไปใหญ่นะครับแต่ว่าผลสุดท้ายจะไปลงเอยที่ไหนก็ต้องรอบทสรุปกันนั่นแหละหลังจากจบฤดูกาลนี้ครับให้แต่อาเรกีเนี่ยคือวางมือก่อนแล้วกันนะครับเรื่องนั้นค่อยว่ากันทีหลังในเรื่องของการแต่งตั้งผู้จัดการทีมรายใหม่นะครับติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับสำหรับแต่ละข่าวที่ออกมานะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับรู้สึกอะไรยังไงนะครับก็หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมเลยนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนะครับ